ก่อนเราจะทำเข้าโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม เราจะเติมสารเคลือบเครื่องยนต์ BT1 เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อลดการสึกหรอในการเร่งเครื่อง อันนี้อาจารย์พงษ์เติมด้วยตัวเองนะครับ คันละ1ขวด เพื่อ ให้สารเคลือบเข้าไปเคลือบบำรุงรักษา แล้วก็ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับ อัตราเร่งดีขึ้น เครื่องยนต์เงียบขึ้น ไปเติมคันที่2เลย อีก1คันนะครับ ที่จะเข้าโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม เราจะเติมสารเคลือบเครื่องยนต์ VT1 คันที่2 โดยอาจารย์พงษ์นะครับ เจ้าของอู่เป็นคนเติมเอง สารเคลือบเครื่องยนต์นั้นจะช่วยลดการสึกหรอ สวัสดีช่วงเย็นวันนี้ที่กระทุ่มแบนเช่นกันครับ ที่อู่ของอาจารย์พงษ์นี่เจ้าของอู่นะครับ
แต่นี่
ตัวจะเล็กกว่าเขาฮะ
อันนี้เมืองนาดี
เมืองนาดีนะ จังหวัดสมุทรสาคร วันนี้ทีมงานของรวมช่างด้วยใจได้มา ทำโครงการขจัดควันดำและ PM 2.5 ที่จังหวัดสมุทรสาคร ตอนนี้ถึงเวลาเดี๋ยวอาจารย์ประภาสกับ ทีมช่างผู้เชี่ยวชาญจะทดสอบควันดำก่อนเข้าโครงการนะครับเชิญติดเครื่องเบิ้ลเครื่องดูเลยครับ
ติดเครื่องดูเลย เดี๋ยวเราจะวัดควันดำดูนะครับว่า
วันนี้มาดู
ผ้า ที่วัดควันดำอยู่ที่ไหน หนึ่ง สอง สาม เอ้า
อ้าวเบิ้ลอีกที
เอ้าเบิ้ล
ควันดำ ค่อนข้างเยอะนะครับคันนี้เราได้ทดสอบควันดำเสร็จเรียบร้อยนะครับลองดู
นะครับ ก้อนนะ
อ่า
เป็นก้อน
โอ้ ดำมากดำกว่า
ไม่มี
อย่างนี้ก็
สองคันที่อู่
เนี่ย
อย่างนี้ตำรวจรวบปากเลย มานี่มานี่มานี่
ไม่มีพลาดไม่มีพลาดไม่มีพลาดรอบนี้
อ้าวอาจารย์น็อตว่าจะหายไหมเนี่ยคันนี้
นี่ครับ
หายเชื่อผม
ไม่หายเอาลงคลองนะข้างคลองอยู่
ถามคนละขับก่อน
หายแน่นอนครับ
แกคิดว่าหายไหมคนละขับ
ให้อาจารย์พงษ์แนะนำตัวเองเลยอู่ชื่ออู่อะไร
ครับ สวัสดีครับ
ไม่คืออาจารย์น็อต
หายไหม หายไหมแกมั่นใจว่าหาย
สวัสดีครับอู่ช่างพงเซอร์วิสครับชมรมช่างด้วยใจเพื่อสิ่งแวดล้อมครับ ขอขอบคุณ ทีมงานอาจารย์ครับที่เดินทางมา เพื่อ มาลดควันดำค่า PM 2.5 ที่อู่ผมครับ
ทีมช่างยินดีนะครับ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญ
ดำเมี่ยม ดำไหม ดำไหม
อันนี้ถือว่าดำเยอะนะครับ
ครับ
เกินมาตรฐานเยอะ อันนี้โดนแน่ๆ ใบเทาๆอ่ะประมาณนั้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะ ทำ ต่อสายล้างหัวฉีดตรงนะครับ โดยไม่ต้องถอดหัวฉีด เดี๋ยวดูว่าได้ผลหรือไม่ เดี๋ยวคอยติดตามครับ นี่ก็คือ น้ำยาที่เรามาปราบควันดำวันนี้นะครับ เป็น น้ำยาล้างหัวฉีดของรวมช่างด้วยใจที่ทดสอบภาคสนามมายาวไกล พร้อมกับเครื่องต่างๆที่เรานำมา โครงการ นี่คือผสมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ เพื่อชาล้างควันดำในรถ ทะเบียนบท8240นนทบุรีคันนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะดำมาก นี่ครับดูจาก
ทะเบียนอยู่ข้างหลังครับ
นี่ครับ เราจะจดหมายเลขทะเบียนอยู่ด้านหลังให้ก่อนและหลัง การ เข้าโครงการขจัดควันดำและ PM 2.5 ของรวมช่างด้วยใจสัญจรที่จังหวัด สมุทรสาคร นี่ทีม ผู้เชี่ยวชาญของรวมช่างด้วยใจกำลัง ต่อชุดล้างหัวฉีดตรง ให้กับรถยนต์คันนี้นะครับที่อู่อาจารย์พงษ์ จังหวัดสมุทรสาคร โดยการแนะนำจาก อาจารย์อภิชาติเนาะ
ครับผม
ครับ นี่นะครับ ทีมงานรวมช่างด้วยใจกำลัง เติมน้ำยาล้างหัวฉีด เพื่อกำจัดควันดำในรถยนต์คันนี้นะครับ เป็น รถ4ล้อกลาง เป็นเครื่องอีซูซุ หลังจากต่อสายเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะเข้า โครงการลดควันดำและ PM 2.5 เพื่อสิ่งแวดล้อม พรุ่งนี้ถอดล้างได้เลย เพราะว่าข้างในเยอะกว่านี้อีก
อ้าวครับวันนี้ได้เวลาในการขจัดควันดำ PM 2.5 โดยสใหญ่ยนต์นะครับ จะมา ขจัดควันดำ เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ถนัดติดเครื่องเลย
เอาติดเครื่อง
โอ้โหคันนี้ โดนแน่ๆ
เอาเบิ้ล โอ้โหพอๆกันเลยเนี่ย
พอๆกันนะจะหนักกว่าคันเมื่อกี้หน่อย
พอแล้ว
อย่างนี้ถ้าเจอด่านเรียบร้อย
โอ้ดำเปียบเลย
อันนี้ดำกว่า
ไม่แพ้กันเลย
ดำ ไม่แพ้กัน
อันนี้ดำตัวถึงไม่ได้เนี่ย
นี่นะครับ การกระจัดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมของรวมช่างด้วยใจนั้นเราจะทำเป็นทีม ถ้าท่านใดต้องการ เข้าโครงการกระจัดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมนั้นก็ติดต่อมาที่รวมช่างด้วยใจได้ เราจะ มี ทีมผู้เชี่ยวชาญเดินทางไป
ก็
ขจัดควันดำให้ถึงที่อู่ของท่านนะครับ
รถไม่ว่ารถกระบะรถบรรทุกรถใหญ่รถพ่วง รับแก๊สให้ได้หมดนะครับ
ได้หมด
ในงบที่ประหยัด
เพราะว่า เรามีเครื่องมือพร้อมนะครับ เครื่องมือพร้อมอุปกรณ์พร้อมน้ำยา ที่ว่า มีประสิทธิภาพสูงสุดในปัจจุบัน เดี๋ยวคอยติดตามนะครับหลังจาก เราทำโครงการ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูว่า แต่ละคัน จะหายหรือไม่ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ ถ้าไม่หายต้องโทษอาจารย์ออสอาจารย์ประภาสแล้วงานนี้ ตอนนี้อาจารย์อัด กำลังทดสอบ เขม่าในท่อไอเสียครั้งที่หนึ่งนะครับหลังจากเข้าโครงการแล้ว ถ้า น้ำยังไม่แห้ง มันก็อาจจะดำอาจจะเลยครับ ตอนนี้ควันดำโดนขโมยหมดแล้ว กดตัวนี้ยัง ลองเปิดดูเลย
เอาเลย
นี่นะครับ หลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย เป็นนั้นว่าผ่านฉลุยนะครับ ตอนนี้ ควันดำโดนรวมช่างด้วยใจขโมยหมดแล้วนะ โดนขโมยหมดแล้ว
ใช่ครับ
รวมช่างด้วยใจ
ครับ
อาจารย์ ในความคิดเป็นไง รถคันนี้ที่แรกว่ารอดหรือไม่รอด
รอดครับรอดอย่างแน่นอนจาน ต่างกันเลย
ครับ
ครับ
นี่นะครับจากไอ
หลังจากการที่ได้วัดแล้ว
เหลือจางเล็กน้อย เป็นไงฮะหัวหน้าแก๊งอาจารย์
อัน นี้ถ้าวัดถ้าเครื่องวัดของเรามันไม่เพี้ยนนะ ได้ประมาณ 1.5 ถึง 1 ไม่เกิน 1.8 ถ้ามาตรฐานก็อยู่ประมาณที่วัดผ่านนะ
ครับ
2.5 ถึง 2.8 อันนี้หลักหนึ่งถ้า 2.5 จะต่ำกว่านี้นะครับ ก็ผ่านนะครับอันนี้ถือว่าผ่าน ในเกณฑ์อยู่ไม่เกิน 30 นะครับ
จะได้เครื่องวัด นั้นไอ้สายไม่ได้เอามาสายอื่นใช้ไม่ได้มันเพี้ยน ครับเป็นนั้นว่าผ่านเรียบร้อยนะครับรถคันนี้
ครับ
ควันดำ โดนรวมช่างด้วยใจขโมยไปหมดเรียบร้อย อาจารย์อภิชาติเชิญนี่หน่อย ได้เวลามาพิสูจน์ความจริงนะครับว่าควันดำจะโดนขโมยไปหรือไม่ โดยการควบคุมงานของอาจารย์อาจอาจารย์ประภาสอาจารย์ออส อาจารย์เออาจารย์อภิชาติและอาจารย์พงศ์ได้ลงมือทำร่วมกัน ในความคิดเห็นว่าคันนี้จะหายไหม
ก็ทำการล้างท่อเลยเรียบร้อยแล้วจากหลังจากการที่ล้างเสร็จแล้ว ก็ เที่ยวที่สองเนี่ยผมก็มั่นใจแหละ
ครับเพราะเที่ยวแรกน้ำไม่แห้ง
เพราะว่าคันแรกมันจบไปแล้วดีอ่ะ
ครับ
อันนี้ผมก็มั่นใจว่าหายแหละเพราะไอ้คันตั้งแต่ต้นนี้
อ้าว เดี๋ยวพร้อมนะครับเดี๋ยวจอดถ้อยเสียเลย
มันค่อนข้างจะดำฝ่า
พร้อม โอเค ตอนนี้ควันดำโดนขโมยนะฮะตอนนี้ก็เหลือละอองน้ำ แล้วเดี๋ยวเอากระดาษมาดู ต้องมาที่กระดาษนี่เลย
เดี๋ยวจ้ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราล้างถ้อยเสียน้ำยังไม่แห้ง
นะเห็นป่ะล่ะ
นี่นะครับ
นะ
เนี่ยผ่านแน่นอนครับ 1,000,000%
นะ
นี่ขนาดในละอองน้ำนะเห็นไหมเส้นขาดนี่คือละอองน้ำ
เห็นป่ะ
ที่ยังไม่แห้งดี เพราะฉะนั้นเราวิ่งไปถ้อยเสียแห้งแล้ว ควันจะไม่มีละ ควันโดนอาจารย์ประภาสขโมยหมดแล้ว ความรู้สึกยังไงครับ
นี่นะเป็นไอ้ หัวหน้าผมเมื่อกี้
ก็ดีใจด้วยครับที่วันนี้มาแก้
เนี่ย
เรื่องควันดำ เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ดูผลการออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ผ่านทุกคันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเครื่องวัดเรามันมีปัญหา แต่ว่าตามประสบการณ์ที่แก้มาก็อย่างนี้ผ่าน
ทุกอู่ทุกจังหวัดต้องการให้รวมช่างด้วยใจไปทำโครงการ ไปสาธิต อย่างละเอียดแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง เราจะมีเครื่องมือพร้อมและมีทีมงานที่ เชี่ยวชาญด้านควันดำซึ่งทำมา เป็น10 ปี แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงในขณะนี้เป็นโครงการเดียวที่ รักษาสิ่งแวดล้อมและกำจัด PM 2.5 ในรถยนต์ ทุกคันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตาม วันที่ 7เนาะที่หนองคายก็มีโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมสัญจร เหมือนกันเช่นเคยครับ สวัสดีครับ